เช็คนะครับ ตอนนี้ ดี เจ ไอ Action โฟร์ เราเชื่อมต่อเข้ากับ ดี เจ ไอ Mic Mini นะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่งของให้ลูกค้ากันที่แถวแถวใกล้ๆกับวัดเทพศิรินทร์นะฮะ ตอนนี้จะเดินทางจากนนทบุรี เดี๋ยวจะไปรับมาลัยที่ร้านมาลัยป้าน้อยก่อน ตอนนี้วิดีโอเราตั้งเป็น manual นะครับ เราใส่ฟิลเตอร์ เอ็น ดี เบอร์ สิบหก เอาไว้ แล้วเราก็เซตทุกอย่างเป็น manual หมดเลยนะครับ เราใช้ speed shutter ที่หนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่สิบ ไอ เอส โอ เป็น สองร้อย white balance รู้สึกจะเป็น สี่พันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ ใช้ โฟร์ เค สี่สิบแปด frame rate เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะสวยงามไหม มันเป็น cinematic ไหม ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะ อีกหกนาทีบ่ายโมง ออกจากพระรามห้า เดี๋ยวไปรับ มาลัยให้ลูกค้าห้าพวงที่ร้านมาลัยป้าน้อยท่าน้ำนนท์ แล้วเดี๋ยวจากตรงนั้นเราจะจับ จี พี เอส วิ่งตาม จี พี เอส ให้ จี พี เอส เลือกเส้นทางให้เรานะฮะ เนี่ยเข้าเมืองเราไม่ค่อยถนัดเพราะว่าไม่ค่อยชอบ อ้าวเราลืมเอาแบตสำรองมาด้วย งั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนถึงร้านมาลัยป้าน้อยเลยนะครับ เซฟแบตไปก่อน ไม่ได้เอาแบตสำรองมา ตอนนี้เราก็อยู่บนถนน อ่า อันนี้เขาเรียกว่าพิบูลสงครามนะครับ ก็เป็น ด้านด้านขวาก็จะเป็นเมเจอร์รัชโยธินอ้อยไม่ใช่เมเจอร์นนทบุรี ก็เป็นตลาดด้านนี้จะเป็นตลาดสมบัติ นะฮะ วันนี้วันเสาร์ คนจะเยอะไหม ถ้าปกติวันเสาร์นี่ตลาดก็จะจอแจอยู่นะฮะแต่วันนี้ดู รถน้อยๆแต่อาจจะไปกระจุกอยู่ตรงแถวๆหลังร้านเราก็ได้นะครับตอนนี้ เราเลี้ยวซ้ายมาแล้วครับมุ่งหน้าท่าน้ำนนท์ ผ่านนี่ผ่านตลาด นี้เป็นตลาดเทศบาลนนทบุรีนะฮะตลาดนนท์นั่นเอง แล้วก็เลยตลาดนนท์มานิดนึง นะฮะไม่ถึงร้อยเมตร เล็งไว้เลย รถจะชอบจอดหลังร้านนะครับ นี่ถึงแล้วนะครับร้านมาลัยป้าน้อยท่าน้ำนนท์นะครับ ฮะ ก็โยนไว้ข้างบนก่อนก็ได้ มันสุดวิสัยจริงๆมันไม่สามารถ ยิ่งเข้าเมืองด้วยถ้าเกิดไม่ถนัดนี่ได้เกี่ยวกระจกเขาแน่
หนาวไหม อืม
ไม่หนาวแล้วร้อนแล้วเนี่ยแดดแรงเลย
ตอนเย็นไปกินหมูกระทะกันไหม
จ้า
ไปกินร้านตรงนี้มันรับคนละครึ่งด้วย
ร้านตรงไหน
มันชื่อร้าน นนริมทางหรือหมูกระทะ
อ๋ออืม
มันไม่แพง หัวละร้อยแปดเก้าเอง
อันนี้นะครับร้านมาลัยป้าน้อยท่าน้ำนนท์นะครับแวะมาได้เลย เปล่า คุยอยู่ นะฮะก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปละเขาให้เลือกเราไปทางสะพานเจดเดี๋ยวเราไปดูวิวสวยๆกันนะครับ วันนี้เรานำทางด้วย Moto Vision เอ็กซ์ วัน นะฮะตอนนี้มี เอ็กซ์ วัน เอส ออกมาใหม่จอใหญ่ขึ้น นะครับแพงขึ้นอีกนิดนึง ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ เป็น ร้านกาแฟของ ราชทัณฑ์นะครับ เขา ก่อนลุกนักโทษที่ วินัยดีแล้ว หรือว่าใกล้พ้นโทษแล้วก็จะให้มาฝึกอาชีพก็มาทำงานที่ร้าน แล้วก็มีร้านหับเผยก็เป็นร้านกาแฟอีกที่หนึ่งอยู่ใกล้ๆพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์นะครับ ว่างๆก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ ส่งเสริมคืนคนดีสู่สังคม อันนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาที เดี๋ยวไปดูวิวสวยๆกันนะครับ บนสะพานเจษฎาบดินทร์ เราก็จะขับแบบ สบายๆนะครับ ไม่เร่งรีบอะไร เพราะเราไปเราไปก่อนเวลานัดหมายอยู่แล้วนะฮะ เราก็ทำพยายามในฟอร์ซ่านี่มันขับสนุกนะ บางทีเราอยากจะท้าทายตัวเองโดยการ อยากจะขับให้มัน สามสิบกิโลเมตรต่อลิตรเงี้ยเราก็เลี้ยงไปเลี้ยง speed เลี้ยงความเร็วไป มันก็จะมีสเกลบอกว่าตอนนี้คุณกำลังทำความเร็วได้เท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ย สนุกดีครับ ไม่ต้องเร็วไม่ต้องสนุกด้วยการขับแบบเร็วๆร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบไม่ต้องสนุกในแบบนั้นก็ได้ครับ แต่ในบางครั้งก็ นิดนึงถ้าเกิดอยู่ในพื้นฐานความปลอดภัยเงี้ยก็จะมีบ้าง แต่ว่าไม่บ่อย อายุเยอะแล้วนะฮะ เป็นอะไรไปอะไรหายากอยู่ตอนนี้ นี่ครับสะพานเจษฎาบดินทร์ อยู่ระหว่างสะพานพระรามห้ากับสะพานพระรามเจ็ดนะฮะ เมื่อวานนี้ข่าวอุบัติเหตุทางมอเตอร์ไซค์บ่อยเยอะมากนะฮะนนทบุรี เช้าเช้าขึ้นมาก็ดูเพจดู เฟซบุ๊ก นี่โอ้โหรายงานกันเต็มเลย เมื่อเมื่อคืนก็ สามสี่ เคส เสียชีวิตส่วนใหญ่จะเสียชีวิตซะด้วย ขับขี่ก็ระวังนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเดินเดินเนี้ยระวังไหลทาง ขับขี่รถ ถนนดีๆอย่างเงี้ยขับทำความเร็วกันเงี้ยต้องระวังเผื่อเผื่อความผิดพลาดเอาไว้บ้างมันมีอะไรโผล่แป๊บๆขึ้นมาหรือว่าถนน อยู่อยู่มีน้ำมันมีทรายอย่างเงี้ยก็ระวังเอาไว้บ้างนะครับอย่าอย่าเร็วอย่าขับเร็วจนแบบ เป็นเรื่องปกติแล้วมันอุบัติเหตุมันเกิดง่ายครับกับการใช้ความเร็ว โอเคครับเดี๋ยวตัดเข้าไปในเมืองนะฮะตอนนี้ รอดข้ามสะพานเจ็ดมาแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนอยู่ในเมืองครับ ข้างหน้าเป็นสะพานปิ่นเกล้านะครับ อันนี้เป็นแยกอรุณอมรินทร์ น่าจะมีอุบัติเหตุ ถนนก็จะมีบางช่วงที่มันเนี่ยมันเป็นป่าๆแล้วก็มีท่อ service อยู่ต้องระวังนะ ยินดีต้อนรับสู่สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านะครับ อือหือนี่ฮะมันอันตรายตรงนี้เลย เปลี่ยนเลน พอขึ้นมาปุ๊บเจอรถเปลี่ยนเลนนี่อันตรายเลยเนาะ แล้วเพื่อนร่วมทางเราก็ เนี่ยฮะ ไปทีพี่อืม เราใจดีอยู่แล้ว เราไม่รีบ เราสร้างความร่ำรวย ในหัวใจด้วยการแบ่งทาง เนี่ย ผิดเลี้ยวผิดนิดนึงนี่ชีวิตเปลี่ยน อ่ะสวยๆสวยๆ คงยังไม่พอ รักคงยังไม่พอ แต่อยากจะขอ อีกสี่ร้อยห้าสิบเมตร วงเวียนแล้วก็เลี้ยวซ้าย เอ้ยเลี้ยวขวา อืม ไม่ใช่วงเวียนนี้ ไม่ใช่วงเวียนนี้วงเวียนนู้น น่าจะเป็นข้างโลหะปราสาท อืมนกบินสวยงามมากอ่า หน้าหนาวนะนกมันเยอะ สวัสดีเพื่อนๆชาวสองล้อทุกคน อันนี้ตรงไปก่อนแล้วก็ค่อยไปเลี้ยว ขวาเอา ข้างหน้าน่าจะ ตรง ตรงโลหะปราสาทแหละคนละนัดดาแหละแล้วตกลงว่าจะยังไงล่ะเนี่ยอ๋อดูอันนู้น ไม่ได้ไม่ได้เราอยู่ในสีแดงเราต้องเอานอกสีแดง ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน รางวัล เราคงจะได้สมใจ เต้นใจ ไม่ไปต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ อย่างแล้วในเมืองนะมันเป็นวันเวนะฮะ เราจะต้อง น่าจะจอดตั้งแต่ตรงนู้น รอลูกค้าก่อน หอมหอมเปิดตัวเป๋ามาหอมเลย สวัสดีครับพวงมาลัยมาถึงแล้วครับอยู่หน้าประตูบริษัทแล้วครับ ฮัลโหล พวงมาลัยจากคุณพวงพวงมาลัยมาส่งครับผม ใช่ครับ อันนี้อันนี้ที่บริษัทวัฒนาสุขอินเตอร์ใช่ไหมครับ อืมไม่ไม่ได้แจ้งว่าเก็บตังค์นะครับมีส่งอย่างเดียว เป็นพวงมาลัยกรพวงใหญ่ครับพวงพวงแพงครับแต่วันนี้ผมหาข้อมูลเก่านะคุณนิดไม่รู้คุณนิดเขา เขาให้ส่งที่ใคร อันนี้คุณนิดที่อยู่แบงก์กสิกรนะครับ ได้ครับได้ครับ ใช่ครับ ครับผม <coughs> ข้างหน้าจะมีด่านนะครับ ใช่แล้วผมขับตอนเตสอยู่แล้ว ผมนี่ standby สำหรับคน ไม่มีที่พึ่งอยู่แล้ว จะแทรกก็เดี๋ยวหยุดให้แทรก แต่พอดีโดนรถ ตัดหน้าซะก่อน <coughs>